มาปั๊บต่อปั๊บเลยในห้างกู ไปดูวัวงามพี่น้อง ดูวัวงามเด้อที่นี่วัวงามวัวงาม อยากขายอยากขาย
ผมมักคนไหนบ่มักงัวคน
งามบ่งามบ่พี่น้องงามบ่งามบ่งามบ่ งามบ่งามบ่พี่น้องเบิ่งเด้อคุณพ่อ เพิ่นเอามาเพิ่นเอางัวงามมาเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อน ตอนอยู่พี่น้องครับ <coughs> ในระหว่างนี้ก็ต่อรองต่อรองกันอยู่ครับพี่น้องโอ้ตัวนี้งามเนาะพอเนาะงามอยู่ไดเนาะงามอยู่แข้งขาติดโบดเลย
ธรรมชาติ
เขาเอิ้นหยังนี่
ไทยกลาง
ไทยกลางเนาะเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้หมื่นกว่าบาท
เออ
หมื่นสองพัน
แม่ แม่โค้งนี่ล่ะ
ตัวนี้ อยู่หมื่นเก่าจะขายลูกหมื่น
ขายไปล่ะ ขายลูกไปล่ะ
นมไข่ห่อมออกอยู่บ้านเจ้าอยู่
โอ้ เปิดหาลูกเนาะ
ลูกผู้
ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่
หมื่นสอง
หมื่นสองตัวนี้หมื่นเก้า พี่น้องครับเบิ่งกันเด้อเบิ่งพี่น้องครับ คุยใน ของพ่อตายนี่ล่ะ มากว่า ตายมากว่าบ่ โอ้อยู่กลางสนามพี่น้องมื้อนี้งัวหลายพี่น้องครับเบิ่งทีล่ะแดงๆในห้างกำลังไล่ซื้องัวอยู่พี่น้องครับ ครับตลาดต้นน้ำของ จังหวัดศรีสะเกษ เฮ็ดให้มันดังเลยพี่น้องครับผมเพราะว่าเจ้าของที่เรากับ ท่านนายกเราก็เราก็โอเคนะเราถือว่าให้หนึ่งเดือนเนาะพอเนาะ ไอซี่ ยี่ มามาพี่น้องเชิญชวนพี่น้องทุกคนที่มีมีงัวมี มันขาดแต่ควายน่ะเนาะ ควายมามาแม่ถ้าควายมานี่ม่วนเลยเลย พี่น้องที่มีควายเด้อคู่ขันขุนหาเนี่ยอามาเลยพี่น้องครับผมบ่พลาดเลยพอฝากเลขโทรศัพท์ ตัวนี้ ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์สี่เจ็ดเจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ดเจ็ดทวนไหม ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์หกห้า ศูนย์สี่เจ็ดเจ็ด พอตายเด้อพี่น้องเด้อพอพอตายหอยตาย คุณพ่อเราเนี่ยมาประจำ มาเป็นเกียรติโอ้ตัวนี้เครื่องเครื่องงามเนาะ เครื่องดีพี่น้องหางกระดำเห็นปะ มันจะขึ้นเลยได้นี่ มันจะขึ้นเลยได้นี่ มันจะขึ้นเลยตัวนี้ เออมันออกมา <laughs> ไทยบ่ได้พี่น้องไทย เบิ่มบัวมันเออ นี่นะฮะ
เครื่องอยากเครื่อง
ติดโบสพี่น้องงัวตัวนี้ หมื่นหน่อยพี่น้องครับโทรมาหาเพิ่นเอา ไปย่างเข้าไปกันพี่น้องครับ ไปเดี๋ยวพอเด้อเดี๋ยวย่างก่อน อ่ะบรรยากาศ สีสันการซื้อขายงัวอยู่บนนี้ครับ งัวอยู่นี่เป็นพันพี่น้องครับบ่หน่อยๆได้อพี่เบิ่งทีละ กระปอดกระแปด แต่ว่ากะ อ่าต่อรองกันเอานะงัวเนื้อหลาย เบิ่งเบิ่งฟังงัวงามมาที่นี่ เออตัวนี้ก็งามเว้ยเฮ้ย นี่งามเด้อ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 ของไผ่นอตัวนี้คือ มาหยังมาเล่งหยังนี่เล่งงัว ใส่หลังงัวอยู่เจ้าอยู่ไส แม่นบ่นี่ เออ
นี่งัวงามหัวหน้า
ใส่ ใส่ล่ะ
สีแดงนี่คือคู่มัน
นี่ก็แม่นบ่นี่คู่มันบ่
เออคู่มัน
ของพ่อจี้
เออ
ตัวนี้ลายไปไหนตัวนี้
ตัวนี้สองหมื่น
สองหมื่นเท่าใด
สองห้องสองหมื่นผู้ดี
สองหมื่นซื่อๆเนาะ
เออ
เอาเบิ่งเบิ่งพี่น้องงามบ่ สองหมื่น
ตัวนี้เก้าพันห้า
ตัวนี้ก็โอเคอยู่พี่น้องอยู่ต้น
หมื่นเก้าพันห้า
ต้นดอกหว้าได้อพี่น้องต้นดอกหว้าสองหมื่นซื่อๆเบิ่งเบิ่งแข้งขาเนาะเบิ่งแข้งขาเรานะ
เออ
เล็บดีเนาะ
ดี
เล็บดีแฮงเนาะ
เออกล้ามขาดี
เอา เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับพี่น้องครับสูงเมตรสี่สิบได้อยู่เนาะได้บ่
ผมอีก
ได้บ่
ฮะ
เมตรสี่สิบได้บ่
เอาเก้าพัน ก็ได้อยู่
ตัวต่อไปเด้อ
บ่ถึงสองหมื่นหรอก
ตัวนี้สองหมื่นบัดที่นี่ตัวนี้สาวนี่ล่ะ
ตัวนี้ ตัวนี้ห้องเก้าพันห้า
โอ้ยังถือไปอีก หมื่นกว่าพันห้า
แมน
ลักมันเห็นบ่ลักหนาเห็นบ่
เออพอถึงสอง
เออบ่ถึงสองหลอดสองมาหลอดหนึ่งเก้าพันห้า
เก้าพันห้า
เบิ่งพี่น้องแดงบ่แดงแจ่ม
ลดให้อีกเลย
บ่หนีเลยนี่
ไปซื้อรถให้อีก
ครับเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเอา
เออสีแดง
แดงแจ่มๆเลยล่ะ
ได้เครื่องได้เบิด
แข้งขาหน้าตา
หูดังเอียงได้หีได้ สีได้เบิด
เล็บเราเบิ่งเบิ่งพี่น้องกันเล็บเครื่อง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 ก็ได้อยู่
สีนมไม่ใช่สองนม
จักบาทละแม่แดง
เก้าพันหาตัวห้องพอ
งามบ่พอ
หมื่น
พี่
เออพอถึงสองหมื่น
สีสัน
ต้นต้นสองต้นนั้นใหญ่ต้นนี้ได้สีต้น ต้นนั้นสิได้ สีบ่แล้วต้นนั้นเออ ครับ แต่มันก็ใหญ่กว่าเนาะมันแก่กว่าเนาะพอเนาะมันแก่กว่าต้นนี้มันสิ
เออ
มันสิอ่อนกว่า
อ่อนกว่า
ราคาตามราคาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านนั่นแหละพองัวนี่
ง้ออยู่บ้าน สมอ
ตลาดนี้เป็นตลาดต้นน้ำอีกตลาดหนึ่งพี่น้องครับต่อกันนะพี่น้องต่อได้หลายนั่นล่ะ ต่อได้หลายเอา เพิ่นก็ห้องไว้ให้พี่น้องตะบันต่อเนาะ
เออ
ไอ้ต้นนี้มักมักตัวนี้วะจำเลยวะ <laughs> เบิ่งทีล่ะเล็บเล็บดีวะพี่น้องเล็บเล็บ
เล็บขึ้นเล็บมาแล้ว
อู้น่ะเอิดติดโบดจังหน่อยหนึงเนาะหูก็ดำไปหูดำติดโบดหน่อยหนึง
เออหีดำ
เนี่ยไม่ว่า
ดังดำ
<laughs> ว่าที่ออกอากาศมาได้ <laughs>
ตาดำ ได้เครื่องเบิด
ไอ้เครื่องดีเนาะพอเนาะเครื่องดีเครื่องดีอ่า อ่าเบิ่งเด้อพี่น้องได้อเบิ่งเอาตัวนี้สองสีนี่คือแยกกันเลยตัวนี้สองหมื่นตัวนั้นสอง
เก้าห้า
เก้าห้า ใส่เหล็กมาที่ล่ะโทรศัพท์เจ้า ศูนย์
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
สามเจ็ดศูนย์แปดเจ็ด
ซาซาซาไม่
ศูนย์แปดห้า
ครับ
เจ็ดเจ็ด
ครับ
สาม
ครับ
สามเจ็ด
ห่วย
อีกเจ็ดอีกทีเดียว
เอาไม้ก่อนใจเย็น
ศูนย์
เอา
แปด ห้า
ครับ
เจ็ดเจ็ด
ครับ
สาม
ครับ
เจ็ด
ครับ
ศูนย์
ครับ
แปด
อ่า
เจ็ด
เออเอา สิบเก้าหนึ่งเก้าหาศูนย์ตอนนั้นสองหมื่นหลอดลงมาหน่อยหนึ่งไอ้ตอนนั้นสองหมื่นที่ต่ออีกเนาะพอเนาะ
สองต่อได้อยู่รถได้น้อย
เออพี่น้องครับ สีสีคนละแบบ
รถได้หลายเติบ
ต่อให้เติบอยู่ พี่น้องเห็นคลิปโชคดีเด้อ ไปไปย่างไม่เลยพี่น้องครับตอนนี้ไลฟ์สดอยู่พี่น้องครับพี่น้องถ้าเห็นทั้งช่องไอ้ YouTube บ่ท่านกลับไปเบิ่งเฟซบุ๊กพี่น้องครับใส่ตัวอะไรพออีก
แบบว่าไล่สดเลยแม่นบ่
เออไลฟ์สดเลยตัวนี้
อ่าหูทั่วต่างประเทศ
โอ้ยทั่วโลกเลย
ทั่วโลกเลย
จนกว่าแบตเตอรี่เสียหมด <laughs> มา
ตัวนี้
นี่นี่งามบอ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 พี่น้องงามบองามบองามบอแม่ลูกลูกแม่ ลูกกับแม่เอาเบิ่งเครื่องเครื่อง อุ้ยมื้อนี้ง่วงงามหลายขอขอไล่พี่น้องครับกกหางบักใหญ่เลยพี่น้องเบิ่งได้อล่ะกกหาง
ปัญหาแง่
กกหาง กกหางกี่ล่ะเล็บแม่ก็งามเนาะพอเนาะ
ครับเล็บงาม
เออพี่น้องเห็นคลิปเด้อ ไปทวนมันหลายตอนเอานะ ทวนดูหลายตอนเอานะเพราะว่าผมสิทายพยายามเป็นลงลงลงตัวละตอนละตอนเพราะว่าป้องกันกัน ไอ้เขาล็อกสัญญาณนะ แม่เครื่องดำพี่น้องครับเอา แม่จะขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนึงนะพี่น้องเด้อเพิ่นให้นมลูกเนาะให้นมลูก แมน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  โอ้ลูกก็งามอยู่ตัวนี้แจ่มแจ่มเลย เบิ่งเบิ่ง อยู่ต้นดอกว่าเบิ่งเนี้ย เบิ่งเล็บเบิ่งเล็บเด้อพี่น้องเล็บเล็บเล็บขางามบ่งามบ่งามบ่ เล็บขาเรา เครื่อง เปิดเท่าไหร่
เปิดสามหมื่นห้าพันครับ
สามสิบห้า
ต่อรองเลย
สามสิบห้าพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งงามบ่งามบ่ สามสิบห้า มองราคาก็อยู่น้ำใจเราแม่นล่ะพี่น้องครับต่อกันเอานะ โอ้ต้นกระทายอยู่โอ้มันมีพวกงามเขาหลายเนาะพอเนาะ
ครับเริ่มแล้ววัน
เริ่มแล้วเริ่มแล้วพี่น้องครับตลาดนี้ตลาดต้นน้ำเด้อพี่น้องเด้อไผ
ตลาดใหม่เพิ่นเริ่มเริ่มสิดีขึ้นแล้ว
เออดีตลอดดีขึ้นตลอดพี่น้องครับมาโลดพี่น้องขาดแต่ควายเนาะบ่มีควายมาขายนะพี่น้องที่ว่าอยู่ทั้งคูขันเด้อคูขันบ้านตะอึบบ้านบ้านกระอึบกระอึบเนี่ยวังหินน่ะเอามาขายควายมาขายพี่น้องครับไปขายแท้แล้ววะ
ว่างหินนี่ เพราะตลาดเขาโกแห้ง
ครับผมกกไม้ก็ดีครับผม
ดีหมด
ใส่เลขมาประเทศนี้โทรศัพท์เจ้า จำให้ได้ได้นานเห็นว่าละ <laughs> บางทีบอกว่าถือเวลาผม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 สิไล่สดไม่สีหน้า เออพี่น้องครับเออพี่น้องตอนนี้อยู่อยู่ทางเพชรเพชรบุรีเห็นบ่พี่น้องเพชรบุรีนะห้างมาเลยพี่น้องเพชรบุรีมาแล้วมาแล้วต้นไล่สดอยู่
เริ่มมาหลายแล้ว
มาหลายมาหลายพี่น้องครับมาซื้อตลาดทางน้ำ เออมันต้องสี่มันนี่ นี่เด้อพี่น้องครับมักต้นนี้มาก อันเบอร์เก่าที่ละหมู่บ้านที่อันเบอร์หมู่บ้านที่นี่เห็นบ่
แม่น
ใส่เบิ่ง
เฮ้ย
ศูนย์ยังจะจะจะไล่เบิ่งศูนย์ยังนั่น
มัน ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดแล้วก็แปดศูนย์เก้าหรือ
อ่า แปด ไถมันนี่เบิ่ง <laughs> เอาเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อศูนย์เก้าแปด
ตาบดี
เก้าศูนย์แปดสามแปดห้าสาม
ครับผม
ตัวนี้ห้าสามสิบห้าต่อกันเอา
มาต่อรองกันได้ครับ
ต่อกันเอาต่อหลายเติบมันมือมือนี้มันอากาศก็ดีอยู่มันบ่ฮ้อนนะ เนี่ย ผมสิไปจังซี่ มันมีอีกมันมีอีกช่องหนึงเนี่ยคนตัวนี้ก็ยิงสัญญาณอยู่สองช่องนี้นี่ฮะ มันมีอีกช่องหนึงคนอยู่กระเป๋าผมนี่
ของหมออันนั้นตัว
เออออบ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  ออบจะพุ่น ไปเบิ่งกันพี่น้องครับเบิ่งยาวเด้อพี่น้องเด้อ ติดต่อกันมา มื้อนี้ง่วงงามหลายพี่น้องเขาเต็มสนามเต็มพื้นที่เลยมื้อนี้